การ์ดเวทมนต์กับดักเสริมทัพ Antique Gear Golem โหดแค่ไหนไปดูกัน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้นะครับผมจะเอาการ์ดที่เป็นซีรีส์ของ Antique Gear นะครับที่เป็นเวทมนต์กับดักมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับอ่าซึ่งผมได้ทำของซีรีส์พวกมอนสเตอร์ไปแล้วนะครับพวกแบบ Antique Gear เนาะมีตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นนะครับผมวันนี้ก็จะเป็น part ของเวทมนต์และกับดักนะครับซึ่งเวทมนต์กับดักก็มีถึง สิบสี่ ใบด้วยกันนะครับแบ่งเป็นเวทมนต์สัก สิบสองนะครับแล้วก็เป็นกับดักสักสองครับผมเออกับดักแม่งน้อยจริงๆซึ่งพวกมอนสเตอร์ Antique Gear นะครับผมนะชื่อภาษาอังกฤษก็เป็น Ancient Gear ใช่ไหมอ่าก็เป็นแบบว่าเครื่องจักรยุคเก่ายุคโบราณย้อนยุคนู่นนี่นั่นนะครับผมมันก็มีความแข็งแกร่งในแบบของมันอ่าซึ่งดูจากรูปร่างของมันเราก็จะรู้ว่ามันเก่งนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์หลายตัวก็คือแบบว่าบล็อกเอฟเฟกต์เวทมนต์กับดักของอีกฝ่ายหนึ่งได้เวลาเราโจมตีอย่างเงี้ยเออถือว่าเป็นมอนสเตอร์ที่มีเอฟเฟกต์ดีมากๆเลยนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการ์ดเวทมนต์แต่ละใบกับดักแต่ละใบเนี่ยจะเอามาเสริมทัพของไอ้พวก Antique Gear เหล่านี้ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีกได้ยังไงนะครับก่อนอื่นต้องบอกว่าการ์ดที่ผมจะพูดนะครับผมถ้าเกิดว่าผมเรียกชื่อการ์ดแล้วมันมีความแตกต่างจากชื่อภาษาอังกฤษที่ทุกคนเห็นอยู่ที่หน้าจอ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าผมอ่านชื่อภาษาญี่ปุ่นอยู่นะครับแต่ว่าชื่อการ์ดจริงๆแล้วเนี่ยก็มีความคล้ายกันอยู่นะครับในส่วนของภาษาญี่ปุ่นกับภาษาอังกฤษเนาะอันนี้เผื่อจะได้ไม่งงกันว่าเอ๊ะทำไมอ่านชื่อการ์ดไม่ตรงเนาะนะครับผมมาดูกันดีกว่าว่าจะมีการ์ดอะไรบ้างครับเริ่มใบแรกเลยนะครับเป็นการ์ดเวทมนต์ที่มีชื่อว่า Antique Gear Catapult ครับ Antique Gear Catapult เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับผมการ์ดใบนี้นะมีอยู่สองเอฟเฟกต์ครับโดยแต่ละ turn นั้นเราสามารถเลือกใช้งานได้แค่เอฟเฟกต์ใดเอฟเฟกต์หนึ่งเท่านั้นเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยนะครับก็คือถ้าเกิดว่าบน field ของเรานั้นไม่มีมอนสเตอร์อยู่เราจะสามารถเลือกการ์ดที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราหนึ่งใบครับผมทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งหลังจากนั้นเนี่ยเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Antique Gear จากใน deck หนึ่งตัวลงมาบน field แบบพิเศษและเป็นการอัญเชิญแบบไม่สนใจเงื่อนไขครับผมก็คือแบบว่าอาจจะทำลายเวทมนต์ field หรือพวกเวทมนต์ต่อเนื่องที่อยู่บน field นะครับเพราะว่าการ์ดของซีรีส์ Antique Gear เนี่ยก็มีพวกเวทมนต์ที่เป็นเวทมนต์ต่อเนื่องด้วยครับผมอาจจะเป็นเคสแบบนั้นส่วนเอฟเฟกต์ที่สองของมันนะครับก็คือเราสามารถ remove การ์ดใบนี้ออกจากสุสานไปได้แล้วก็เลือกการ์ดหนึ่งใบที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราครับผมทำลายการ์ดใบนั้นเสร็จปุ๊บเราจะสามารถอัญเชิญโทเค็น Antique Gear ลงมาบน field ได้หนึ่งตัวครับซึ่งโทเค็นตัวนั้นนะครับจะเป็นมอนสเตอร์เผ่าเครื่องจักรธาตุดินเลเวลหนึ่งพลังโจมตีป้องกันศูนย์ครับผมการ์ดใบต่อไปนะครับ Antique Gear Garage ครับผม Antique Gear Garage เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับการ์ดใบนี้ก็เอฟเฟกต์ง่ายมากครับคือเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Antique Gear หนึ่งตัวจากในสุสานของเราแล้วก็เอาการ์ดมอนสเตอร์ตัวนั้นขึ้นมาบนมือของเราครับเออก็คือเหมือนเป็นการแบบว่าทำการซ่อม Antique Gear นะครับเอากลับขึ้นมาบนมือของเราเพื่อเตรียมใช้งานอีกครั้งหนึ่งนั่นเองการ์ดใบต่อไปนะครับการ์ดใบนี้มีชื่อว่า Antique Gear Drill ครับผม Antique Gear Drill เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับผมการ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกต์ของมันก็คือถ้าเกิดว่าบน field ของเรานั้นมีมอนสเตอร์ติดชื่อ Antique Gear อยู่เนี่ยเราสามารถทิ้งการ์ดจากบนมือได้หนึ่งใบครับผม เมื่อเราทิ้งการ์ดจากบนมือไปแล้ว ให้เราเอาการ์ดเวทมนต์หนึ่งใบที่อยู่ใน deck นะครับเอาเข้ามาเซตบน field ของเราเลย ซึ่งการ์ดเวทมนต์ที่เราเอามาเซตนะครับผมด้วยเอฟเฟกต์นี้นะจะยังไม่สามารถใช้งานใน turn นั้นได้ครับการ์ดใบต่อไปนะครับใบนี้คือ Anti Gear Factory ครับ Anti Gear Factory เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับผมซึ่งการ์ดใบนี้นะเอฟเฟกต์ของมันคือให้เราเลือกการ์ด monster ที่ติดชื่อ Anti Gear จากบนมือ หนึ่ง ใบครับผมแล้วก็ remove monster ที่ติดชื่อ Anti Gear จากในสุสานนะครับให้มีผลรวมเลเวลเป็น หนึ่ง เท่าตัวของเลเวลของ monster ที่เราเลือกบนมือเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็หลังจากเรา remove monster ให้มีผลรวมเลเวลเท่านั้นแล้วครับเราจะสามารถอัญเชิญ monster ตัวนั้นจากบนมือได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้อง release monster ใดๆเลยนะครับผมอันนี้เผื่อจะงงกันนะก็คือว่าสมมุติว่าเรามี Anti Gear Golem อยู่บนมือใช่ไหมครับ Anti Gear Golem เป็น monster เลเวลแปดอย่างเงี้ยพอเราเลือกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ remove monster จากในสุสานของเราพวก Anti Gear รวมเลเวลให้ได้ออกมา สิบหก นะครับซึ่งเป็นเท่าตัวของเลเวลแปดเนาะแล้วเราก็จะสามารถอัญเชิญ Anti Gear Golem ลงมาได้นั่นเองครับการ์ดใบต่อไปนะครับผม Anti Gear Fusion ครับ Anti Gear Fusion เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในตระกูลของพวกการ์ดฟิวชั่นเฉพาะทางนะการ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกต์ของมันคือให้เราเลือก monster ที่เป็นวัตถุดิบการอัญเชิญ monster ฟิวชั่นของพวก Anti Gear นะครับจากบนมือหรือจากบน field ลงสู่สุสานไป หลังจากนั้นเราจะสามารถอัญเชิญ monster ฟิวชั่นตัวนั้น หนึ่ง ตัวจากใน deck ลงมาบน field ได้ครับผมเออก็คือว่าฟิวชั่นเฉพาะทางได้เลยนะมันใช้กับพวก Anti Gear อย่างเดียวครับซึ่ง monster ฟิวชั่นที่เราเลือกนะครับผมถ้าเกิดว่าในวัตถุดิบมี Anti Gear Golem หรือมี Anti Gear Golem Ultimate Power นะครับเราสามารถส่งวัตถุดิบนั้นลงสู่สุสานจากใน deck ได้ด้วยครับผมเออปกติการฟิวชั่นต้องจากมือจาก field ใช่ไหมเออแต่คราวนี้ก็เอื้ออำนวยความสะดวกนะครับให้เราอัญเชิญง่ายขึ้นด้วยการเอาจากใน deck ส่งลงไปสู่สุสานนั่นเองการ์ดใบต่อไปนะครับผมการ์ดใบนี้มีชื่อว่า Magic Gear ครับ Magic Gear เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดาครับผมซึ่งการ์ดใบนี้นะครับเมื่อเราใช้งานมันเสร็จปุ๊บให้เราส่งการ์ดที่ติดชื่อ Anti Gear สามใบที่หงายหน้าอยู่บน field ของเรานะครับลงสู่สุสานไป หลังจากนั้นเราจะสามารถอัญเชิญ Anti Gear Golem ลงมาบน field ได้โดยไม่สนใจเงื่อนไข โดยการอัญเชิญนั้นนะครับจะมีเงื่อนไขนิดนึงตรงที่ว่าเราสามารถอัญเชิญจากบนมือได้ หนึ่ง ตัว แล้วก็อัญเชิญจากใน deck ได้ หนึ่ง ตัวครับคือเราอัญเชิญได้ สอง ตัวแต่ว่าบนมือ หนึ่ง ตัวแล้วก็ใน deck หนึ่ง ตัวอัญเชิญจากใน deck สอง ตัวอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับหลังจากที่เราอัญเชิญเสร็จแล้วถ้าบน field ของเราตอนนั้นมี monster ตัวอื่นยกเว้นตัวของ Anti Gear Golem นะครับให้ทำลาย monster เหล่านั้นของเราให้เกลี้ยงเลยครับอันนี้ถือว่าเป็นเอฟเฟกที่เป็นผลเสียต่อตัวเราด้วยนะครับแล้วก็มีเอฟเฟกอีกอันหนึ่งที่คาดว่าน่าจะเป็นผลเสียต่อตัวเราด้วยนั่นก็คือหลังจากที่เราใช้งานการ์ดใบนี้ด้วยนะครับผมให้เรานับ turn สอง turn ครับเราจะไม่สามารถอัญเชิญ monster แบบปกติได้นั่นเองครับผมเอออันนี้ก็ถือว่าจะใช้ก็ต้องระวังดีๆนะครับ monster บน field ของเราก็บึ้มด้วยแล้วเราก็จะไม่สามารถอัญเชิญ monster แบบปกติได้ตั้งสอง turn เนี่ยการ์ดใบต่อไป Anti Gear Bomb ครับ Anti Gear Bomb เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับผมเมื่อเราใช้งานการ์ดใบนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราจะสามารถเลือก monster หนึ่งตัวนะครับที่ติดชื่อ Anti Gear ที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราได้ทำลาย monster ตัวนั้นทิ้งไปครับพอเราทำลาย monster ตัวนั้นทิ้งเสร็จแล้วให้มอบความเสียหายให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งตามครึ่งหนึ่งของพลังโจมตีตั้งต้นของ monster ตัวนั้นครับเอาง่ายๆถ้าเป็น Anti Gear Golem อย่างเงี้ยก็มอบความเสียหายให้อีกฝ่ายหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย point นะครับตามครึ่งหนึ่งของ สามพัน นั่นเอง ถือว่าเป็นการ์ดเวทมนต์ที่แบบว่าเอาไว้ใช้จังหวะดีๆ นี่คือสามารถปิดเกมได้อย่างสวยงามเลยนะ บึ้มปุ๊บอีกฝ่ายหนึ่งแพ้ปั๊บอย่างนี้นะ การ์ดใบต่อไปนะครับใบนี้คือ Antique Gear Hand ครับ Antique Gear Hand เป็นการ์ดเวทมนต์สวมใส่ครับผมอ่าการ์ดเวทมนต์สวมใส่ใบนี้สามารถสวมใส่ได้เฉพาะมอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Antique Gear เท่านั้นนะครับ ซึ่งมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้นะครับถ้าเกิดว่าทำการ battle กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งในช่วงจบ damage step ไปแล้วนั้นให้ทำลายมอนสเตอร์ตัวนั้นทิ้งเลยครับผมเออเหมาะมากกับการที่เอามาทำลายมอนสเตอร์ที่พลังป้องกันหนาๆนั่นเองครับการ์ดใบต่อไปนะครับผมการ์ดใบนี้คือ Antique Gear Tank ครับ Antique Gear Tank เป็นการ์ดเวทมนต์สวมใส่เช่นกันนะครับผมการ์ดใบนี้ก็สามารถสวมใส่ให้ได้เฉพาะมอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Antique Gear เท่านั้นครับมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดเวทมนต์ใบนี้นะครับจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น หกร้อย point แล้วก็ถ้าการ์ดใบนี้ถูกส่งลงไปสุสานให้มอบความเสียหายให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่ง หกร้อย point ครับสวมใส่ให้กับ Antique Gear Golem นี่คือดีมากเลยนะแบบพลังโจมตีเพิ่มขึ้น แล้วก็โจมตีทะลุ defense ได้ด้วยเอฟเฟกของ Antique Gear Golem เองด้วย การ์ดใบต่อไปนะครับ Antique Gear Castle ครับ Antique Gear Castle เป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับผมการ์ดใบนี้นะครับเมื่อเราใช้งานมันโป๊ะหงายหน้าอยู่บน field ปั๊บนะครับพลังโจมตีของมอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Antique Gear บน field จะเพิ่มขึ้น สามร้อย point ครับผมอันนี้คือพูดถึง Antique Gear ทุกตัวนะครับถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเล่น Antique Gear ด้วยอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้รับพลังโจมตีเพิ่มด้วยเหมือนกันเนาะเอฟเฟกที่สองนะครับตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บนโซนเวทกับดักนะถ้าเราจะมีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบปกติปุ๊บเนี่ยให้เราวางเคาน์เตอร์หนึ่งเม็ดลงที่การ์ดใบนี้ครับและเอฟเฟกที่สามก็จะต่อเนื่องมากับเรื่องเคาน์เตอร์เลยนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราจะอัญเชิญมอนสเตอร์ Antique Gear ลงมาแบบ Advance นะครับผมมันต้องใช้ตัว Release ใช่ไหมใช้เครื่องสังเวยนะครับเราสามารถถอดเคาน์เตอร์ได้หนึ่งเม็ดนะครับแทนเครื่องสังเวยหนึ่งตัวนั่นเองถ้าเป็นเลเวลห้าเลเวลหกก็ถอดหนึ่งเม็ดอัญเชิญออกมาได้เลยโดยไม่ต้องใช้เครื่องสังเวยเนาะแล้วก็ถ้าเป็นเลเวลเจ็ดเลเวลแปดอย่างเงี้ยก็ถอดสองเม็ดเพื่ออัญเชิญลงมาได้โดยไม่ต้องใช้เครื่องสังเวยเช่นกันครับการ์ดใบต่อไปนะครับผม Antique Gear Fortress ครับ Antique Gear Fortress เป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับ เมื่อกี้เป็นปราสาทนะครับ คราวนี้เป็นป้อมปราการเลยนะนะครับผมอย่างโหดเลย การ์ดใบนี้นะครับเป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องที่มีสามเอฟเฟกต์ครับผมเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเรามีการอัญเชิญมอนสเตอร์ Antique Gear ลงมาบน field นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบธรรมดาหรือแบบพิเศษเนี่ยใน turn นั้นมอนสเตอร์ Antique Gear ตัวนั้นของเราจะไม่ตกเป็นเป้าเอฟเฟกต์ของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็จะไม่ถูกเอฟเฟกต์ของอีกฝ่ายหนึ่งทำลายด้วยครับและเอฟเฟกต์ที่สองของมันนะครับก็คือถ้าหากว่าเรามีการใช้งานของพวกเอฟเฟกต์การ์ด Antique Gear นะครับมอนสเตอร์เวทมนต์กับดักนู่นนี่นั่นนะอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกต์ของเวทมนต์กับดักมอนสเตอร์อย่างนี้เพื่อมาขัดเอฟเฟกต์ของเราได้นั่นเองครับและเอฟเฟกต์ที่สามของมันนะครับถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกทำลายลงสุสานไปจากโซนเวทมนต์กับดักเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ Antique Gear หนึ่งตัวจากบนมือหรือในสุสานนะครับอัญเชิญลงมาแบบพิเศษได้หนึ่งตัวครับเมื่อเอฟเฟกต์นี้ถูกทำงานไปใน turn นั้นเราจะสามารถอัญเชิญแบบพิเศษมอนสเตอร์ได้เฉพาะตัวที่เป็น Antique Gear เท่านั้นครับผมอ่ามันจะมีการ์ดเวทมนต์ใบแรกสุดที่ผมพูดไปใช่ไหม Antique Gear Catapult อะครับอันนั้นก็คือว่าให้เราเลือกทำลายการ์ดที่อยู่บน field ของเราได้นะครับซึ่งก็อาจจะเล็งมาที่ตัว Fortress อันนี้ก็ได้นะก็คือทำลายแล้วก็อัญเชิญมอนสเตอร์ Antique Gear ลงมาได้นั่นเองครับถ้าเราจำเป็นต้องใช้วิธีนี้นะการ์ดใบต่อไปนะครับการ์ดใบนี้คือ Gear Town ครับผม เกียร์ทาวเป็นการ์ดเวทมนต์ field เวทมนต์ field ใบนี้มีเอฟเฟกต์อยู่ สอง อย่างครับเอฟเฟกต์แรกก่อนเลยนะครับก็คือตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน field zone ผู้เล่นแต่ละฝ่ายนะครับถ้าต้องการอัญเชิญมอนสเตอร์ Antique Gear ลงมานั้น เครื่องสังเวยจะลดลงไป หนึ่ง ตัวครับผมก็คือสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์เลเวลห้าเลเวลหกได้ โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องสังเวยเลย หรืออัญเชิญเลเวลเจ็ด แปด เก้านู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยโดยที่ใช้เครื่องสังเวยแค่ตัวเดียวนะครับเอฟเฟกต์ที่ สอง ถ้าเกิดว่าเกียร์ทาวที่อยู่บน field นะครับถูกทำลายลงสู่สุสานไป เราสามารถเลือกมอนสเตอร์ Antique Gear หนึ่งตัวจากบนมือจากใน deck หรือในสุสานนะครับอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้ครับคือการ์ดเวทมนต์แต่ละใบที่ใส่มามันดูอลังการดีเนาะผมชอบมากเลยคือแบบว่าเหมือนกับเป็นโรงงานนะมีป้อมปราการมีปราสาทอะไรพวกนี้ของพวก Antique Gear เลย แล้วแต่ละอันเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันดูแบบย้อนยุคอะดูมีความเป็น antique สมชื่อของมันเลยนั่นแหละนะครับต่อไปก็จะเป็น part ของการ์ดกับดักกันบ้างแล้วนะครับผมการ์ดกับดักมีแค่ สอง ใบอย่างที่บอกไปนะครับมาดูการ์ดกับดักธรรมดากันก่อนเลยครับการ์ดใบนี้มีชื่อว่าการปะทะ Cross Dimension ครับการปะทะ Cross Dimension เป็นการ์ดกับดักธรรมดาที่มี สอง เอฟเฟกต์ครับ เอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง ก่อนเลยนะครับ คือถ้าเราเปิดใช้งานปุ๊บ ให้เราเลือกมอนสเตอร์ Antique Gear ที่อยู่บน field ของเรา หนึ่ง ตัว แล้วก็ remove monster ของเราตัวนั้นออกไปครับ ซึ่งมอนสเตอร์ที่ถูก remove ไปนี้นะครับ จะกลับมาในช่วง standby phase ของ turn หน้า และมันจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นจากพลังโจมตีตั้งต้น หนึ่ง เท่าครับผม คือเอฟเฟกต์ที่ทำให้ Antique Gear ของเราลี้ภัยออกไปนั่นแหละนะ แล้วก็กลับมาพร้อมกับพลังโจมตีที่เพิ่มขึ้น สอง เท่านั่นเองครับ และเอฟเฟกต์ที่ สอง ของมันนะครับก็คือถ้ามอนสเตอร์ที่เป็น Antique Gear Golem หรือ Antique Gear Golem Ultimate Power นะครับที่อยู่บน field ของเรานั้นถูกทำลายจากการต่อสู้ หรือถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ไป เราสามารถ remove การ์ดใบนี้แทนการทำลายนั้นได้ครับ เป็นการ์ดกับดักที่แบบเสริมพลังก็ได้นะครับผมเอามอนสเตอร์ลี้ภัยไปก็ได้นะแล้วก็ยังสามารถคุ้มครองตัวหลักอย่าง Antique Gear Golem อย่างนี้ได้ด้วยนะการ์ดใบต่อไปนะครับ Antique Gear Reborn ครับ Antique Gear Reborn เป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องนะครับผมซึ่งการ์ดใบนี้นะ อันที่ หนึ่ง คือเราสามารถหงายหน้ามันอยู่บน field ได้แค่เพียงใบเดียวครับผมเออแล้วก็เอฟเฟกต์ที่ สอง มาเลยก็คือ ถ้าเกิดว่าบน field ของเรานั้นไม่มีมอนสเตอร์อยู่นะครับผมเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ Antique Gear ที่อยู่ในสุสานของเรา หนึ่ง ตัว แล้วก็อัญเชิญมอนสเตอร์ตัวนั้นลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญลงมาด้วยเอฟเฟกต์นี้นะครับผมจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สองร้อย point ด้วย อันนี้ก็ถือว่าดีมากเป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องที่เอาไว้ฉุกเฉินเวลาที่บน field ของเราไม่มีมอนสเตอร์ใช่ไหมเออแต่ว่าซึ่งที่เขาบอกว่าให้หงายหน้าอยู่บน field ใบเดียวก็พอเข้าใจได้นะครับเพราะว่าบน field ของเราไม่มีมอนสเตอร์อัญเชิญเสร็จมาปุ๊บมันก็มีมอนสเตอร์แล้วไงเราก็ไม่สามารถอัญเชิญซ้ำได้นั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดเวทมนต์กับดักนะครับที่เรียกว่าเอามาใช้กับพวก Antique Gear โดยเฉพาะกันเลยทีเดียวครับที่ผมหามาได้ณเวลานี้ก็มี สิบสี่ ใบนะครับเวทมนต์ สิบสอง แล้วก็กับดัก สอง นะถ้าเกิดว่ามีนอกเหนือจากนี้นะครับผมท่านผู้ชมก็สามารถแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะหรือท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงนะครับผมเกี่ยวกับพวก Antique Gear นู่นนี่นั่นก็อย่าลืมมาแชร์กันด้วยครับเพราะว่าตอนที่ผมทำมอนสเตอร์ไปค่อนข้างได้รับผลตอบรับที่ดีนะครับท่านผู้ชมแบบว่าก็เคยใช้บ้างนะครับเคยเจอกันมาบ้างอย่างนี้นะมีประสบการณ์ยังไงนะครับผมก็มาเล่าให้ฟังกันด้วยนะสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ